ครับสวัสดีครับผมไทยปี Channel นะครับเป็นน้องใหม่ของยูทูบเบอร์นะครับผมฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจผมนำเด้อครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำเด้อครับมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องไปป่านะครับผมไปเที่ยวป่าครับไปฟังเสียงจักจั่นครับพี่น้องครับไปฟังกันเลย นี่แหละครับพี่น้องครับ เสียงจักจั่นครับพี่น้องฟังเบิ้งครับผมฟังเบิ้งครับพี่น้องเสียงจักจั่นครับ ไปพี่น้องสิพาไปส้ม ไปส้มทำเล่ครับผมส้มทำเล่ดีๆนะครับผมตามมาเลยครับผมตามมาเลยครับ เชิญมาเลยครับมาทำให้เอาตามกล้องเว้ยพี่ได้เธอดูนี่ ตามกล้องผมว่าจะเคลียร์ไหมเว้ย โอ้ยเป็ดกับมีหุ่นอ่ะเป็ด เป็ดกับงามครับ ว่ามีผู้ใดได้ยินบ่เนาะ เป็ดกามีนะครับผมเป็ดกามีพูดนะครับ โอ้ทำเล่แต่มาอยู่ให้ครับ แต่อยู่สบายนะครับผมมือนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งป่าครับผม ต้มป่าก็อยู่ไม่ได้กินดอกมือนี่ พาไปเบิ่งกับป่านี่แหละครับ ไป What the fuck พูดเฮา น้องพูดเฮา เนี่ยครับป่าครับมาเบิ่งครับพี่น้องครับผมที่ให้อาหารป่าบักหลายเลยครับมาเบิ่งครับ นี่ครับ ปลาปลาวัดดอกมะกล้ากินดอกครับพี่น้องครับ นี่ครับปลาวัดครับ ต้องให้ท่านครับพี่น้องครับโอ้ยห้ามกับยาหน่อยนะพี่น้อง โอ้ยพูดอะ เบิ่งรถพี่น้องไปใช้เพิ่นเหรอ มันคนละกินเบิดหรอบ่เนาะเนาะ ไปใช้เพิ่นเหรอ เยี่ยมนี่ เงียเบิดครับพี่น้องครับ เยี่ยงนี่ โอ้ยเงียเบิดเลยล่ะครับพี่น้อง โอ้ยห้ามกับยาหน่อย ปลาสวายครับพี่น้องครับผู้ใดอยากก็มาตึกกินเด้อเอาหมดงานปลาวัดครับ ตึกกินบ่ได้ครับปลาวัด นี่ครับผม พอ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  ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับดีบ่ดีก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเผื่อผมจะมีคลิปดีๆต่อไป ให้ดูกันนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่ คว้า ความสุขความสดใส